สวัสดีครับ อยู่กับผมตุ้ยบันเข็มนะครับ เรามาคุยเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เมื่อวานนี้ต้องบอกว่ามันมีข่าวที่เล่นเอาแฟนผีนี่ตื่นเต้นกันไปตามๆกันนะฮะ นั่นก็คือข่าวคราวการย้ายทีมของสกอตต์แม็กโทมิเนกับทางด้านของแฮร์รี่แม็กไกวร์สองแม็กของเรานั่นเองนะฮะ คือมันมีข่าวรายงานมานะฮะว่าตอนนี้นะครับสองคนนี้เนี่ยกำลังได้รับความสนใจจากสโมสรเพื่อนร่วมลีกร่วม PremierLeague เนี่ยนะฮะเราไปเริ่มกันที่แฮร์รี่แม็กไกวร์กันก่อนดีกว่านะครับรายนี้เนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีนะฮะเพราะว่า ก่อนหน้านี้นะครับมันมีข่าวว่าทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังสนใจจะคว้าตัวคริสเตียนพูลิซิชไปอยู่ด้วยนะฮะแล้วทีนี้เนี่ย ด้วยความที่เชลซีเขากำลังตามหาปราการหลังคนใหม่อยู่นะครับก็เลยทำให้มีข่าวว่าอาจจะเป็นการสอดแทรกเข้าไปในดีลนี้นะครับกับการที่คริสเตียนพูลิซิชจะสลับไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแฮร์รี่แม็กไกวร์จะไปอยู่กับเชลซีนั่นเองนะครับคือเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นข่าวที่มันไปเชื่อมกับเรื่องของคริสเตียนพูลิซิชนั่นเองนะครับก็เลยทำให้มีข่าวว่าเชลซีอาจจะคว้าแฮร์รี่แม็กไกวร์ไปเสริมหลังนั่นเองนะครับถามว่า เป็นไปได้ไหมข่าวนี้โอ้โหก็ต้องบอกว่าเรา ไอโอกาสจะเกิดขึ้นเนี่ยโอกาสที่เชลซีจะต้องการแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยผมว่ามันก็ยังเป็นไปได้เนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยนะครับเล่นระบบหลัง3อยู่แล้วนะครับและการที่ว่า แฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยทำได้ดีนะครับกับการเล่นหลัง3ให้กับทีมชาติอังกฤษเนี่ยมันก็น่าคิดนะว่าถ้าเกิดว่าเอาไปใส่ในระบบของเชลซีเนี่ยมันอาจจะลงล็อกลงตัวก็ได้นะครับแล้วเขาก็เป็นนักเตะที่มีประสบการณ์ใน PremierLeague นะครับอากะแล้วก็การไปเล่นหลัง3กับ ระบบของเชลซีเนี่ยอาจจะทำให้เขากลับมาเก่งอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้ใครก็เราก็เดาไม่ได้นะมันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ทุกอย่างมันสามารถเป็นไปได้หมดนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็เคยทำได้ดีกับทีมชาติอังกฤษนั่นเองนะครับแต่ว่าจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยนะครับต้องบอกว่าข่าวคราว ความเชื่อมโยงระหว่างแมนยูไนเต็ดกับพูลิซิชมันค่อนข้างห่างไปแล้วมันก็เลยทำให้มีโอกาสที่แม็กไกวร์เนี่ยจะไม่ได้ย้ายเช่นกันนะครับขณะที่สกอตต์แม็กทอมิเน่นะครับมีข่าวเชื่อมโยงกับเวสต์แฮมนะฮะตอนนี้นะครับเดวิดมอยเนี่ยกำลังต้องการกำลังเสริมไปให้กับทางด้านโทมัสซูเชกกับทางด้านของเดคแคนไลท์นะฮะ มิดฟิลด์ตัวกลางของพวกเขาเนี่ยมันมีตอนนี้มีทางเลือกอยู่ประมาณ3คนก็คือโทมัสซูเชกเดคแคนไลท์แล้วก็ทอมฟลีนนะครับที่เขาไปคว้าตัวมาจากซอนซีนั่นเองนะครับก็ อยากจะได้นะครับอยากจะได้สกอตต์แม็กโทมิเน่เนี่ยเข้าไปเพิ่ม option อีก1คนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าเป็นไปได้ไหมโอกาสที่เกิดขึ้นมันก็เป็นไปได้นะครับและต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับพอมีข่าวนี้ออกมานะโอ้โหแฟนผีเชียร์กันยกใหญ่เลยนะครับเพราะรู้สึกว่าแม็กโทมิเน่ถ้าอยู่ที่เดิมเนี่ยมันคงไม่เก่งไปกว่านี้ละและถ้าเกิดว่าย้ายไปอยู่กับเวสต์แฮมแล้วฟอร์มดีเนี่ยพวกเราก็จะไม่เสียดายด้วยผมก็รู้สึกแบบนั้นเช่นกันนะครับผมก็เลยจะสรุปให้ฟังว่าตอนนี้นะครับ ข่าวของแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยที่มันมีข่าวว่า เชลซีสนจะให้สลับดีลกับคริสเตียนพูลิซิชเนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่เกิดขึ้นได้ยากนะครับเพราะว่า ความเชื่อมโยงระหว่างพูลิซิชกับแมนยูเนี่ยมันเริ่มห่างๆแล้วนะครับมันจะไปหนักที่อันโตนี่มากกว่านะครับขณะที่สกอตต์แม็คโทมิเนย์เนี่ยเอาจริงนะครับยังลุ้นได้นะฮะเรายังลุ้นได้นะครับกับการที่เขาอาจจะขยับขยายไปเพราะตอนนี้แมนยูเต็ดก็ได้กาเซมิโร่เข้ามาแล้วนะครับโอกาสในการลงสนามของเขาก็จะโดนหารลงไปอีกนะฮะรอดูครับว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าแต่ผมเชื่อครับว่าแฟนผีก็เชียร์ว่าอยากให้เกิดขึ้นทั้ง2ดีลเลยนะครับก็รอติดตามกันในช่วงท้ายตลาดแล้วกันนะฮะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับทุกช่องทางของเพื่อนตุ้ยด้วยนะครับทั้งในช่อง YouTube ของผมแล้วก็ TikTok ของเพื่อนตุ้ยด้วยนะครับ